อ่ะแบก
เอา
เฮ้ยอย่าโยน นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ดำ
เอามันเครือไม่ได้
อาจารย์ดำโอ้เดี๋ยวลูกใหญ่ครับลูกใหญ่
เอามันนี่แหละ
โอ้ สวย สวยครับ โอ
เอามันไปสภาพนี้นะครับ
้
ลากก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันหักหมดเห็นไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่ผมสายดำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ทเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา สองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญ กาญจนบุรีนะครับผม
เดี๋ยวพวกผมจะเปลี่ยนครับผม
EP
สาย ป่าภูเขาสายบ้าครับมาไกลเกิน
เรายังอยู่ในทริป3 วัน 2 คืนช่วง หยุดสงกรานต์อยู่นะครับผม เป็นวันที่2นะครับผม ซึ่งมาตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่6 โมงนะครับผมขี่หาหมายมาเรื่อยๆครับตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว7 โมงครึ่งครับผม
นั่นไง สองตัวครับนั่นไง
นกเขาใหญ่หรือเปล่า
ถูก
โอ้
เขาใหญ่แน่นอน
นู่นครับขับรถมานะครับผม เกือบ10 กว่าหมายครับ จอดไม่มีเสียงนกเลยเนี่ยเพิ่งจะมาเจอนกตัวหนึ่งนะครับตัวหรือ2 ตัวเนี่ยอยู่บนยอดนู้นนะครับผม โอ้โหนี่ครับ ด้านล่างนะครับผมเดินขึ้นมาจากขึ้นเขามานะครับนู่นรถ ซึ่งบริเวณนี้เป็นแบบ โซนเข้าป่าลึกลึกมากครับผมโคตรลึก
บอกไปเลยครับหมู่บ้านกะเหลี่ยง
โอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศคือตัดขาดจากชาวโลก
ไม่มีไฟฟ้าครับไม่มีไฟฟ้าครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีครับ
<laughs>
ไกลแค่ไหนดูเองครับผม
ต้นไม้แต่ละต้นครับดูครับมีแต่สูงๆทั้งนั้นเลยป่าสัก ป่าปาล์มป่ายางครับโอ้โหโคตรทึบโคตรลึก ลึกมากครับผม แบบโอ้โหบรรยากาศโคตรดีนะครับผม
อิจฉาครับนะอิจฉาเลยครับผมบรรยากาศดีมาก
จอดหานกมาหลายจุดเงียบทุกจุดนี่ครับ เพิ่งจะเจอตัว อันนี้นะครับนก ป่าสูงของจริงครับผมลึกจริงๆป่าลึกเลยแหละ โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้เราจะได้ใส่หนึ่งไม้เหมือนเมื่อวานหรือเปล่าแล้วเราก็กลับไปนอน ยาวๆยันเย็น
เหมือนมาพักผ่อนครับอย่าไปซีเรียสครับ
ทุกวันนี้ต่อนกไม่ใช่ว่าลุ้นว่าจะได้แต้มนะครับผมลุ้นว่าจะได้ต่อนกหรือเปล่าครับทุกวันนี้
ลุ้นไป หายากเกินครับ
โอ้โหแต่ละหมายนี่
นี่แหละครับใครบอกว่าต่อไม่ยากมาลองด้วยตัวเองครับจะได้รู้ครับ ความลำบากขนาดไหน
โอ้
กว่าจะหาตัวได้
มันหายากเลยครับผมหายากจริงนก ไอเนี่ยยิ่งช่วงนี้มันแปลกมากครับไม่รู้มันหายไปไหนกันหมด จุด
ช่วงนี้แปลกมากแปลกจริงครับ
ที่เคยมีนกเยอะๆมันหายไปครับผมโคตรแปลกนกแถวเนี้ย เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันครับผม กับนกตัวนี้ครับผม ตัวสองตัวอยู่บริเวณนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมติดตามนะครับผม นู่นนะครับไอ้กาวอยู่แถวต้นกล้วยนู่นนะครับผม แล้วก็มีนกป่าอยู่ต้นกล้วยข้างๆอีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็อยู่บนยอดกิ่งตายนู่นอีก4ตัว เอาใส่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับแถวนี้เงียบสนิท ไม่มีเสียงนกป่าขันจนเอาไอ้สามลงครับผม จนจะท้อแล้วครับ นกป่าบินมากัน 4-5 ตัว บินผ่านไปแล้วก็บินกลับมา ไอ้ก้าวดึงมาประมาณน่าจะประมาณ15 นาทีแล้วครับ มันอยู่กันอย่างสันติสันโดษมากเลย
รู้แล้วครับว่าสาเหตุ อาจารย์หลายๆท่านไม่ออกต่อ
ทำไมแต่ละคนต่อนกทำไมเงียบกันจังเลย โอ้ที่ต่อก็หายาก พอเจอนกนกก็เงียบไม่สู้อีกโอ้โห
เมื่อเช้าเจอตัวดุนะครับตรงนี้นะ
ใช่
พวกเราเลยมาใส่พอมาใส่ปุ๊บ กลายเป็นแบบเนี้ย
เมื่อเช้าอยู่บนยอดนู้นครับผม แล้วไอ้ฮัทเดินออกไปใส่แถวต้นมันแล้วมันก็มาไล่ คูลอยอยู่บน ต้นตายครับผม ก็พอไปใส่แล้วก็บินหนีไล่ไปแล้วก็เงียบหายไปเลยตัวดุๆแต่ไอ้ 4-5 ตัวเนี่ยที่ลุมอยู่บริเวณในก้าวนี้น่าจะ ไอ้
ทางผ่าน
นกจำศีล อยู่กัน แบบสันติ
เหมือนไม่เอาปากมาด้วยครับ
โอ้ ตาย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 
แต่เดินหมุนนะครับหมุนอยู่กิ่งกระโดดแล้วนะครับ กระโดด ไม่ลงครับ
ดึงกระ
ดึงมากันแล
ขยับครับขยับ้
ว
เมื่อยครับมันเกาะนานมันเมื่อยขามัน <laughs> เลยขยับตัวให้ไอ้ก้าวมันแบบกระชากหน่อย แต่มันก็จะพูดว่า เออขันดีเนาะไว้ โอ้แต่ละหมาย โอ้ดูครับ ป่าสักนะครับผมรถจอดอยู่ด้านล่างนะครับดูแดดครับ ขณะนี้เวลา 8:37 นาทีครับผมแดด
โอ้โห แดดจะก็10 โมง
โคตรร้อนเลยนู่น ออกเร็วมากครับพระอาทิตย์
รีบไปไหนก็ไม่รู้ครับพระอาทิตย์
ทำเล ยังสวย
ทำเลดีครับผม คิดว่ายังไงก็ต้องมีนกอะแต่มันไม่ดุครับ ปีที่แล้ว เราเท่าไหร่นะ4 วัน 4 คืน 5 วัน 4 คืน 5 วันกดไป
8 แต้ม
โอ้ผมกดไป10
ตรง
14 15ครับปีที่แล้ว
8ไอ้9แต้ม นี่ฮะฮาร์ด9แต้มผม 8แต้ม
เนาะ อ๋อ รวมกัน
แต่สงกรานต์ปีนั้น ทองผาภูมิที่มานะครับผมมันมีนกให้เล่นเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ได้บ้างเหนียวบ้าง
แต่อันนี้ไม่มี
ทุกวันนี้หาหมายจะท้อแล้วครับผม ยิ่งแดดร้อนนะครับผมยิ่งเงียบหนักเข้าไปอีกคือความหวังนี่คืออยู่ช่วงเช้าเช้าแต่เช้าก็ยังเงียบอยู่
กว่าจะหาที่ได้ จอด10 กว่าที่ โอ้ย พอมาเจอก็อย่างเงี้ย
จอด พอเจอนก ก็มาสภาพนี้ ดูแววแล้วมัน
เนี่ยมีแต่เสียงไอ้ก้าวตัวเดียวนะครับ
มันอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็ มึงจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปที่เยอะแยะเลือกเอาเลย
แบ่งกันได้
โอ้ย รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีความหวังครับผม เพราะมันดูทำผิดปกติไป แต่เช้าแห้วเนี่ยโอกาสกลับไปนอนห้องสูงมาก
โอ้ กินข้าวแล้วนอนครับพักผ่อนบอกแล้วครับพักผ่อน
พอตอนเย็นเราหาไม้ใหม่แล้วเราก็ หากินข้าวกลับห้องดีกว่า โอ้เดี๋ยวรอดูครับ จะได้แต้มไหม นู่นนะครับด้านล่างครับเดินขึ้นมาครับ เจ้าฮาร์ดมาเก็บนก บอกว่ามีกล้วยครับผมกล้วยเหลืองเป็นเครือเลย นี่ครับผมเดินขึ้นมาจากบนเขานะครับผม นี่เจ้าฮาร์ดใส่ เมื่อกี้มีนกเกาะต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็ต้นตาย นกตัวที่ดูๆนะครับผมที่แรกอยู่
ให้บอกมาต่อนกแล้วออกมาต่อนกเหมือนพัก ก่อนครับผมนี่เฉียงตายเลยโคตรเหนื่อย
นกอยู่บนยอดโอ้ยมึงไม่ใส่ต้นตายเนาะ นกป่าตัวที่มันดูนะครับผมแล้วมีคาลมอ่ะ นี่ก่อต้นนี้แล้วก็คูครับผม ก็ต้นตายนี่ประมาณสักน่าจะ20 เมตรได้กว่า20ขึ้นนะครับผม
โอ้ มี40 เมตรอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยต้นกล้วยสวยครับ
เดี๋ยว โอ้ยมันก็ไปสูงดีกว่ากล้วยโอ้มันชัน
มันดึงลงมาได้แต่มันไม่มีที่ตัด
มันชันเว้ย
นี่โคตรเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้
เดี๋ยวเอาไป
ไอ้เหี้ย โอ้ มีร่วงครับมีร่วง
ชันไม่ชันดูครับดูเขาขึ้นครับผม
โอ้ย
ดูครับ ดูครับ
นู่นครับต้นตายครับผม เดี๋ยว
มีเหนื่อยครับมีเหนื่อย
นกไม่ได้กินเดี๋ยวเราไปเอากล้วยคือหวีนะครับผม
นี่ครับกล้วยลูกสวยมากครับ นี่ นี่ ใจเย็นครับ
นี่
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวไปเอา
พี่ดำบอกพี่ดำเดี๋ยวจะไปหักกล้วยครับ
เดี๋ยว นู่น
กล้วยเยอะนะครับนู่นครับมีข้างล่างด้วยนะครับข้างล่างเยอะไก่ป่าเมื่อเช้าเจอเยอะมาก
เดี๋ยวไปเอากันครับผม เดี๋ยวเอาให้ดูครับผม
นี่ครับไปละไปละ
ไม่ใช่กลัวกิ้งลงไปข้างล่างหมดแล้ววะ
เอาแล้วครับ ไปแล้วครับผม นี่ครับเราจะแบกกล้วยไปกินที่พักครับผม ดึงครับดึงครับมา
เฮ้ยพึ่งนี่วะ
หา
พึ่ง
ทำรังเหรอ
ไม่พึ่งมันกินกล้วยเนี่ยตอมอยู่เนี่ย
ก็ใช่ไงพึ่งกินของหวาน
ไม่มันจะไอ้นี่กูไหมเนี่ย
แบกเป็นเครือนะ หักเป็นเครือ ดูครับผมดูครับ ความพยายาม
พัน
นี่ครับ ลูกอีสาน นี่ครับเอาแล้วครับหาวิธีหักครับโอ้โหโอ้โห อ่ะ อ่ะ
โอ้
หักกับคืนนี่โค้งกับคืน นี่ครับ เมื่อไม่มีมีดครับผม อ่ะแบก
เอา
เฮ้ยอย่าโยน นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ดำ
เอามันเครือไม่ได้
อาจารย์ดำโอ้เดี๋ยวลูกใหญ่ครับลูกใหญ่
เอามันนี่แหละ
โอ้ สวย สวยครับ โอ
เอามันไปสภาพนี้นะครับ
้
ลากก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันหักหมดเห็นไหมโอ้ดูลูกใหญ่มากครับ
เนี่ยรอย
ลูกใหญ่ๆสวยๆ โอ้ โอ้ยมีแตกนกกินแล้วครับ ลูกเสียแล้วครับลูกนั้น
รอยพึ่งเลย
กินโชว์เลยนะ
ข้าวเช้าให้มันกินครับ
ไง หนุนครับดู
นกไม่ได้เอากล้วยก่อน
ยังไง
โอ้
เดี๋ยว
ไข่มันขึ้นมาปลูกแม่บนยอดนี่แม่ ไก่เดินตามแม่มันเพียบ ว่าจะวิ่งไล่ตะครุบอยู่ครับ นกไม่เอากูเอาไก่ก็ได้วะ
โอ้
โอ้ย อ้าวแล้วเราไปเอาแล้วไอ้นกกับผึ้งมันจะกินอะไรทีนี้
โอ้มีหลายเกลือ เนี่ยหูลูกใหญ่มากครับ ลูกเดียวไหม อิ่ม <laughs> หนุ่มมือกล้วยป่านะครับ นี่ครับผม อร่อยไหมครับ
เฮ้ยอร่อยอยู่
น่าของจากธรรมชาติอย่างนี้เลยครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แจ้งก่อนนะครับผมชาวบ้านที่อยู่นี่นะครับน่าจะเป็นชาวเผ่าเนาะไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ขับเข้ามาลึกมากครับผม
นี่ครับผมสอยมาแล้วครับนุ่งครับจากต้นนู้น หักไม่ได้ครับหักไม่ได้ครูเอาไปทั้งก้านทั้งเครือนี่
ไอ้ลูกใหญ่มากครับ ใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์ครับผม
นี่ครับ ลูกใหญ่เลยนะครับผม ตอนไปเอามีผึ้งอยู่นะครับมีผึ้งตอมเต็มเลยเนี่ยกินกล้วยครับผมนี่ซากเลยเนี่ย นี่ครับกล้วย นี่ทั้งนั้นครับทั้งนั้นทั้งนั้น กล้วยป่า โอ้โห
อร่อยมากครับบอกเลย
นกไม่ได้กูเอากล้วยกลับบ้านก็ได้วะ
<laughs> เรื่องของธรรมชาติอร่อยครับกินสุกคาต้นนี่อร่อยมาก
นี่ครับต้นท้ายเมื่อกี้
นี่จนแห้งหมดแล้วครับ นี่ครับแห้งก็มีครับเนี่ยไฟไหม้ตายเพียบเลยครับ
นี่ไอ้พวกนี้น่าจะถ้าไม่มีคนเอานี่ปุ๊บ
นกกินหมดครับ
นกกินหมดแน่เลยนกก็ผึ้งครับผมอ้าวมันมีผึ้งมันก็ต้องมีรังแถวนี้เราตามมันไปดีวะ
เอาผึ้งเหรอ
นกไม่ได้เอากล้วยไปกินก็ยังดีครับผมนี่ครับ
ส่วนผมลงไปก่อนครับโคตรชันบอกเลย
นี่ครับสภาพ ชันนะครับเนี่ย นู่นรถจอดปูนโคตรไกลนะครับบรรยากาศ มีแต่ต้นสัก
ใครนะครับจะซื้อนกป่าเมืองกาญถูกๆนี่แหละครับดูเองครับมาต่อเองครับ
นี่ครับคือการต่อที่มันยากครับผม เห็นแต่คลิปตอนนกสู้กันมาดูตอนที่จะเอามันมาต่อนี่ครับผมเนี่ยดู สภาพครับชันลงไปข้างล่างนะครับ
ชัน
เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันก่อนครับผม
มาแล้วครับผม มาแล้วครับ <laughs> ยกเป็นเครือครับผม <laughs> เอาทั้งเครือทั้งต้นไม่มีมีดมาแล้วครับผมมีดอยู่รถครับผม <laughs> นี่ครับแบกวะ ดูทางครับชันมากครับผมนี่ครับ ชันแค่ไหนครับดูเอาครับ เอาละครับ
ได้แล้วครับหลายลูกเลย
หันหลังครับ หันหลังดูดิ
เอ๊ะ
หันข้างดิ
นี่
นี่ครับแบกกล้วยมา
เป็นไงสุดยอด
นี่ครับเราได้ของกินละ นี่ครับ เดินลงเขาครับผม
เฮ้ย ลืมไปครับผม ตอนที่มาก็แบกกล้องแบกพะเนียดมากันก็เหนื่อยแล้ว แล้วแบกนี่ เดินไปเดินกลับเอา
<laughs> นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเหมือนมาพักผ่อนดูดีๆครับว่าพักผ่อนหรือเปล่า
เหนื่อยกว่าเดิม
ดูดีๆครับ นี่ครับ
โอ้ โอ้
ของกินเพียบนะครับผมที่พักเราก็มีลิ้นจี่ด้วยนะครับ เจ้าของ ที่พักให้กินฟรีครับผม ผลไม้เยอะครับช่วงนี้ ที่นี่บอกได้เลยว่าอยากกินแต่ทุเรียนฟรีครับ <laughs> แต่ทุเรียนมีแต่ต้นเล็กๆครับผม นี่ครับ ดูครับผมอาจารย์ดำ ยกเป็นต้นไปเลยครับ
เอ้ยดีไม่เอาไอ้หัวปีมันมาด้วย
<laughs> หัวปีอยู่ข้างหลังนี่นะครับเล็กๆ นี่จริงนะตัดปีออกนี่ลูกใหญ่กว่านี้เยอะเลยเนี่ย นี่ครับ ดูครับผม ธรรมชาติครับผม ต้นสักครับ ดงมัน ลงมาข้างล่างครับรถจอดนู่นครับผม
ครับผมแล้วก็มาถึงช่วง 5 โมงเย็นแล้วครับผมตั้งแต่ที่เราได้เล่นไม้แรกนะครับผมไม้แรกช่วง 3 8 9 โมงนะครับไม้แรกไม้เดียวแล้วก็ขับรถ หาหมายหลายหมายอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปกินข้าวครับผมช่วง 11 โมงก็
เฮ้ยฝนลงเม็ดแล้วครับ
ขับรถกลับมาห้อง ยาวๆครับผม แล้วก็ แดดออกอยู่นะครับแต่ไม่มันล้ามันเหนื่อยแล้วครับไม่อยากจะไปหาหมายแล้วก็เลย นี่ครับหาสอยมะม่วงเล่นกินนี่ดู ฝนเริ่มมาแล้วครับเนี่ย
ฝนตกครับฝนตก
ฝนเริ่มตกแล้วครับผมยังสอยมะม่วงได้ไม่เยอะเลยครับเนี่ย เมื่อกี้ผมก็สอยให้ น้องที่อยู่รีสอร์ทไปแล้วครับ ไม่ได้นกเราก็เอามะม่วงไปกินกันครับผมจากที่เราได้กล้วยไปแล้ว
ได้ลิ้นจี่ไปแล้ว
ลิ้นจี่ก็สอยให้ เมื่อกี้แล้วครับผม
เฮ้ย
นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับในรีสอร์ทนะครับผมนี่ครับ
ลูกใหญ่ๆกันวะ
ด้านหลังมี แม่น้ำอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นภูเขา จากครั้งที่แล้วนี่มีนกนะครับผม มีนกเขาใหญ่ให้เราต่อด้านนี้ด้านนี้หลายตัวแล้วก็ป่าด้านนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผมนี่ครับ ฝนเริ่มตกแรงแล้วครับผม เดี๋ยววันที่2วันนี้ก็คือสรุปแล้วมา น่าจะมาเที่ยวครับไม่ค่อยได้ต่อนกนะครับโอ้ย เดี๋ยวฝนตกแรงนะครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ วันที่3พรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
พักผ่อนพอแล้วครับ